สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องนับคนเข้าออกอเนกประสงค์ควบคุมด้วย Arduino Uno โดยใช้จอ 7 Segment นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega 328P นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวจอ LED แบบ 7 Segment ขนาด 8 หลักครับโดยแบ่งออกเป็น 4 หลักแรกเป็นนับคนเข้านะครับแล้วก็ 4 หลักหลังเป็นนับคนออกนั่นเองครับโดยจอ 7 Segment ตัวนี้ก็จะมี IC Max 7219 ในการสแกน Display อยู่นะครับโดยจะทำการรับสัญญาณคำสั่งมาจากตัว Arduino Uno อีกทีนึงนั่นเองครับและสำหรับตัวเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการตรวจจับคนเข้าออกในที่นี้ก็คือตัวนะครับ Proximity Infrared Sensor นะฮะที่เป็นตัวสีเหลือง 2 ตัวนี้ครับโดยแยกกันในการนับนะครับไม่ว่าจะเป็นนับเข้าแล้วก็นับออกนะครับสามารถที่จะทำการปรับแต่งค่าความไวผ่านทางนะครับการใช้ไขควงหมุนที่ตัว VR หรือ Volume ที่อยู่ด้านหลังเซ็นเซอร์ครับถ้าเกิดเซ็นเซอร์นั้นสามารถได้ทำการตรวจจับนะฮะวัตถุหรือว่าบุคคลที่ทำการตัดผ่านหน้าเซ็นเซอร์ก็จะมีไฟ LED สีแดงตรงนี้ติด เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้ยังมีวัตถุตัดผ่านของตัวเซ็นเซอร์นั่นเองครับเมื่อมีเซ็นเซอร์นะครับหรือว่าวัตถุตัดผ่านตัวเซ็นเซอร์ข้างหน้าเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปยังตัว Arduino Uno เพื่อทำหน้าที่ในการนับขึ้นนั่นเองครับโดยแบ่งออกมาเป็นทั้งนับนะครับเข้าแล้วก็นับออกนั่นเอง สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานอย่างเช่นนับติดหน้าห้องสมุดห้องน้ำนะฮะหรือว่าเช็คคนเข้าออกคิดเป็นเงินได้ก็ได้เช่นกันครับโดยไม่ต้องอาศัยคนนับก็ได้นะครับโดยจะมีในส่วนของตัวปุ่ม reset นะฮะที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้เพื่อไว้สำหรับในการรีเซ็ตค่าเป็นศูนย์นั่นเองครับ โดยตัว Arduino Uno ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้แหล่งจ่ายไฟเลี้ยงได้ 2 แบบครับ แบบแรกก็จะเป็น USB Micro C ขนาด 5 โวลต์อาจจะเสียบกลับเข้าสู่ ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนมี output มาเป็น USB กระแสไม่ต่ำกว่า